ว้าว น่ารักอ่ะ
เดี๋ยว หนูจะทำอะไรวิเศษให้
เป็นยังไงอ่ะ
นี่
สวยได้เหรอ
เสือ
<laughs> สวยแล้วเหรอ เอาดี
เสือ สวยแล้ว
สวยแล้วเหรอ
สวยแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
มานี่ ทำอะไรให้ดู
ทำไงอ่ะผมยุ่งหมดแล้วอ่ะ
เอาข้างหลังมา
แล้วจะเห็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่เห็นแล้วจะ เอ้า ช่างผมประจำตำแหน่งครับ ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอะไรครับ
ที่หนึ่งผม
ที่หนึ่งประจำผม
อืม
ประจำใจผม เออ
<laughs>